สวัสดีครับผมหมัดเพชรยนต์นะครับวันนี้จะพามาชมนะครับ เจ้า Toyota Fortuner นะครับโฉมหน้าแชมป์นะครับปี 2011 นะครับ มาในโทนของรถสีขาวนะครับ สำหรับนะครับ Toyota Fortuner นะครับโฉมหน้าแชมป์นะครับโฉมนี้นะครับได้รับความนิยมนะครับอย่างมากในบ้านเรานะครับ สำหรับนะครับคันนี้นะครับเป็นรถปี 2011 นะครับรถใช้งานมานะครับ200,000นะครับ50,000 โลนะครับ เปิดขายอยู่ที่นะครับ600,000นะครับ39,000 บาทนะครับผม นะครับสำหรับในโฉมนี้นะครับเป็นโฉมที่นะครับออกแบบมานะครับค่อนข้างที่จะนะครับสวยงามมากๆนะครับสำหรับนะครับ Fortuner โฉมหน้าแชมป์ปี 2011 นะครับอันนี้เป็นโฉมแรกนะครับโฉมที่นะครับเปิดตัวเลยโฉมหน้าแชมป์นะครับ สำหรับนะครับในส่วนของกระจังหน้านะครับ ก็จะตกแต่งนะครับด้วยโครเมียมนะครับ3เส้นนะครับกระจังหน้าใหญ่ๆโตๆแบบนี้เลยนะครับค่อนข้างโดดเด่นมากๆในส่วนของด้านหน้านะครับ ลงมาข้างล่างนะครับจะเป็นช่องนะครับ ดักลมนะครับพร้อมกับนะครับไฟตัดหมอกนะครับตัดด้วยสีดำด้านนะครับค่อนข้างที่จะนะครับ สวยงามนะครับและลงตัวมากๆนะครับในส่วนของ Fortuner นะครับโฉมหน้าแชมป์คันนี้นะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของนะครับด้านโคมหน้านะครับ ออกแบบมาได้อย่างนะครับสวยหรูเลยนะครับ ในส่วนของไฟต่ำนะครับจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับพร้อมกับไฟสูงนะครับที่เป็นนะครับไฟนะครับหลอดไส้ไฮโดรเจนนะครับผมนะครับโคมโตๆใหญ่ๆนะครับแบบนี้เลยนะครับสภาพใสๆนะครับแบบนี้เลยนะครับ สำหรับนะครับ Toyota Fortuner คันนี้นะครับผม นะครับในส่วนของด้านซ้ายนะครับก็จะมีกระจกนะครับติดอยู่ตรงที่แก้มนะครับมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับนะครับ ในส่วนของนะครับ Fortuner คันนี้นะครับ ในส่วนของนะครับ ซุ้มล้อนะครับก็มีการนะครับตกแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับผม นะครับ พร้อมกับนะครับกระจกนะครับที่นะครับมาพร้อมกับนะครับไฟเลี้ยวนะครับที่ติดอยู่ ข้างกระจกนะครับ มือเปิดนะครับก็จะเป็นนะครับแบบ นะครับโครเมียมนะครับตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ทั้ง4ด้านเลยนะครับในส่วนของนะครับ เจ้า Toyota Fortuner คันนี้นะครับเป็นเครื่อง 3,000 นะครับ 3.0 นะครับผม นะครับ เป็น D4D นะครับสำหรับคันนี้นะครับด้านหลังนะครับก็จะเป็นไฟนะครับใสนะครับ พร้อมกับไฟเบรกนะครับ2ดวงนะครับโตๆแบบนี้เลยนะครับ ข้างล่างก็จะตกแต่งด้วยนะครับไฟถอยและไฟเลี้ยวนะครับในส่วนของนะครับ คิ้วที่อยู่ด้านหลังนะครับก็มีการตกแต่งนะครับมาให้เรียบร้อยแล้วพร้อมกับชุดครับโครเมียมนะครับ ในส่วนของด้านล่างก็จะมีนะครับ ในส่วนของนะครับกล้องถอยนะครับกล้องถอยหลังนะครับมาให้เรียบร้อยนะครับผม นะครับ สำหรับคันนี้นะครับเป็นตัว 3.0V นะครับ สภาพนะครับค่อนข้าง นะครับยังคง นะครับเงาๆนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับนะครับ Fortuner คันนี้เป็นรถปี 11 นะครับ ราคาขายอยู่ที่นะครับ 639,000 บาทนะครับผมนะครับ ในส่วนของภายในนะครับ บอกเลยว่านะครับค่อนข้าง นะครับที่จะสวยนะครับหรูหรามากนะครับ ในส่วนของภายในนะครับ ในส่วนของประตูนะครับ ก็จะมีการตกแต่งด้วยสีทูโทนนะครับ พร้อมกับนะครับลายไม้นะครับ ค่อนข้างที่จะนะครับดูดีนะครับ มีดีไซน์มากๆนะครับ ในส่วนของคอนโซลนะครับ ก็จะแบ่งเป็นนะครับ ในส่วนของสีเทานะครับ อ่อนพร้อมกับสีเบจนะครับ ค่อนข้างนะครับที่จะนะครับสวยงามจริงๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ได้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ในฝั่งของคนขับนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับ ในส่วนของเบาะนะครับ เป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ โดดเด่นมากๆนะครับสำหรับนะครับ ในส่วนของภายในนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียวนะครับ โดดเด่นจริงๆนะครับ ข้างในยังคงสะอาดสะอ้านนะครับ ในส่วนของคอนโซลนะครับ สภาพนะครับยังคงนะครับเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยนะครับ ขีดข่วนนะครับ หรือแตกหักใดๆของคอนโซลนะครับ ในส่วนของนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ ก็จะอยู่ฝั่งนะครับ ด้านขวามือนะครับ ข้างล่างพวงมาลัยนะครับ หน่อยหนึ่งนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ สำหรับนะครับ ตรงนี้ อำนวยความสะดวกนะครับ แค่นะครับสัมผัสปลายนิ้วเท่านั้นนะครับในการขับขี่ค่อนข้างที่จะปลอดภัยเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของนะครับ ชุดเล่นนะครับด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นชุดเล่นเดิมๆนะครับ มาจากศูนย์นะครับ พร้อมกับนะครับ จอกล้องหลังนะครับ จะอยู่ในจอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผม ในส่วนของนะครับคอนโซลต่างๆนะครับ ค่อนข้างยังสมบูรณ์นะครับ สภาพ ไม่มีรอยนะครับ แตกหักขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผม นะครับสำหรับคันนี้นะครับจะเป็นในส่วนของนะครับเกียร์CVT นะครับ4 สปีดนะครับ สำหรับนะครับ เจ้า Toyota Fortuner คันนี้นะครับ บอกเลยนะครับว่านะครับ ค่อนข้างที่จะนะครับสภาพนะครับสวยมากนะครับ ทั้งภายนอกและภายใน นะครับ ในส่วนของเบาะนะครับ ก็ยังคงสภาพเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ ยับยุยี่ย่นใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ในส่วนของนะครับ ห้องโดยสารนะครับ สภาพเบาะนะครับ ก็ยังคงนะครับ สวยงามเหมือนด้านคู่หน้าเลยนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ หรือยับย่นยุยี่ นะครับ ตึงๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับ นะครับเบาะหนังนะครับ ออกแบบเป็นสีเบจนะครับ ค่อนข้างที่จะโดดเด่น นะครับทำให้รถดูนะครับสว่าง และนะครับสะอาดมากๆสำหรับนะครับสีเบจนะครับ ในส่วนของนะครับ แผงประตูนะครับ ก็จะตกแต่งด้วยสีเบจพร้อมตัดกับสีเทานะครับ จะมี ตกแต่งด้วยลายไม้ให้ด้วยนะครับ บอกเลยว่าค่อนข้างนะครับ ที่จะสวยงามนะครับ และหรูหรามากๆนะครับสำหรับ ในส่วนของนะครับเจ้า Toyota Fortuner คันนี้นะครับ เป็นรถปี 2011 นะครับ ขายไม่แพงนะครับ ขายอยู่ที่นะครับ600,000นะครับ39,000 บาทนะครับ บอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับนะครับ เจ้า Toyota Fortuner โฉมหน้าแชมป์คันนี้นะครับผม มาดูในส่วนของ ห้องเก็บสัมภาระนะครับ หรือเบาะแถวที่ 3 กัน นะครับ บอกเลยว่านะครับ กว้างขวางนะครับ สามารถเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เยอะเลยนะครับ เพราะว่า ตรงนี้เขามีพื้นที่นะครับเหลือค่อนข้างมากนะครับ ในส่วนของนะครับ ความสะอาดความเนียนนะครับ ค่อนข้างที่จะเนียนสายตามากๆนะครับสำหรับ นะครับ ในห้องเก็บ สัมภาระนะครับสำหรับ ของเจ้า Toyota Fortuner คันนี้นะครับสำหรับเบาะแถวที่ 3 นะครับ ยังใช้งานได้ปกตินะครับ สามารถนะครับพับเก็บตรงนี้ <coughs> ได้นะครับขณะที่นะครับไม่ได้ใช้งานนะครับ บอกเลยว่านะครับ เหมาะสมมากๆนะครับกับรถ ครอบครัว PPV นะครับ ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของโครงสร้างนะครับ สภาพเดิมๆนะครับน็อตไม่เคยแกะเลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ สภาพหัวน็อตนะครับ ยังไม่เคยขยับนะครับ สภาพหัวน็อตยังสภาพเดิมๆอยู่เลยนะครับ ครับ ในส่วนของนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของนะครับ ห้องเครื่องยนต์นะครับ ผมก็จะไปชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์ นะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับ ของเจ้า Toyota Fortuner โฉมปี 2011 นะครับ หรือโฉมหน้าแชมป์นะครับผม นะครับ ในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับ สภาพนะครับยังคงนะครับใหม่ๆเอี่ยมๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับ นะครับรถปี 11 นะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าสภาพนะครับยังคงเดิมๆนะครับ สวยงามนะครับ แบบนี้เลย นะครับ สำหรับนะครับ ฝาครอบเครื่องนะครับ ก็ยังคงสภาพปกตินะครับ ไม่มีรอยแตกหักนะครับ หรือขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นนะครับ สำหรับนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ก็ยังเป็นเครื่องเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยนะครับคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับออกมาให้เห็นเลยนะครับ แห้งๆแบบนี้เลยนะครับ ค่อนข้างที่จะสะอาดเลยทีเดียวสำหรับนะครับ ภายในห้องเครื่องนะครับ แบตเตอรี่ลูกใหม่แล้วนะครับ เห็นนะครับในส่วนของโครงสร้างนะครับ ก็จะเป็นโครงสร้างเดิมๆนะครับ ไม่มีการนะครับชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะครับสำหรับนะครับ เจ้า Toyota Fortuner คันนี้นะครับ ในส่วนของนะครับ หัวน็อตที่ฝากระโปรงนะครับ ยังคงสภาพเดิมๆนะครับ ไม่เคยขยับนะครับ แม้แต่ครั้งเดียวนะครับ ในส่วนของคานหน้านะครับ โครงสร้างนะครับ ยังเป็นคานเดิมจากศูนย์แน่นอน 100%ครับผม นะครับ ดูได้เลย นะครับ number นะครับ ชัดเจน นะครับ number ชัดเจน นะครับ ในส่วนของนะครับโครงสร้างนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ก็จะได้เป็นระบบเบรก ABS ด้วยนะครับ ในส่วนของโครงสร้างด้านขวานะครับ ก็ยังคงสภาพเดิมๆนะครับ สำหรับฝากระโปรงนะครับ ก็จะเป็นฝากระโปรงเดิมๆจากศูนย์โตโยต้าเลยนะครับ มีโลโก้โตโยต้าปั๊มมาให้เรียบร้อยนะครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สำหรับนะครับเจ้า Toyota Fortuner นะครับคันนี้นะครับ ย้ำอีกทีนะครับว่านะครับเป็นโฉมปี 2011 นะครับโฉมหน้าแชมป์นะครับโฉมแรกนะครับ เสนอขายอยู่ที่นะครับ600,000นะครับ39,000 บาทนะครับผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ลูกค้านะครับที่สนใจออกรถกับเพชรยนต์นะครับ ได้รับสิทธิ์นะครับโปรโมชั่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าก็ได้นะครับ หรือนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับ ยังมีโปรขับฟรี 90 วัน นะครับ ในส่วนของนะครับดอกเบี้ย 0% นะครับ เราก็จัดให้นะครับ นานสูงสุดนะครับถึง 12 เดือนนะครับ หรือจะเลือกโปรนะครับ ช่วยผ่อนค่างวดนะครับ นาน 6 เดือนมูลค่า 12,000 บาทนะครับ สามารถนะครับเลือกโปรได้เลยนะครับสำหรับที่บริษัทเรานะครับ มีโปรให้เลือกมากมายพร้อมกับของแถมนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับนะครับใครที่สนใจนะครับFortuner นะครับโฉมหน้าแชมป์ปี 11 คันนี้นะครับ สามารถติดต่อมาได้นะครับ ที่ 095 นะครับ 213 นะครับ 6120 นะครับผมนะครับผมหมัดเพชรยนต์นะครับ พร้อมจะบริการลูกค้าอย่าง 100%นะครับผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบคลิปรีวิวนะครับ เจ้า Toyota Fortuner โฉมหน้าแชมป์นะครับแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ